ครับสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน เอาถ่านออกนะครับ พาชมเบิงว่า สถานีถ่าน เฮ็ดงานมีการ ป้องกันจังไดเนาะครับเนาะ นี่คือถ่านที่โกยออกมานี่นะครับ เบิ่งว่าทีมงานของสถานีถ่านใส่ระบบป้องกันเจ้าของเฮาใส่อีหยังแน่ เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่ โกยถ่านเนาะครับป้องกันตัวเองแน่ การป้องกันอันดับแรกครับเป็นถุงมือนะครับของสถานีถ่านนะครับเบิ่งถุงมือของเพิ่นที่เป็นเคลือบยางพารานะครับเป็นถุงมือที่เคลือบยางพารานะครับ จังจิตทนนะครับแนะนำว่าถ้าซื้อมาใส่ให้เป็นถุงมือที่เคลือบยางพารานะครับ นี่ลมแห้ง เพราะว่าถ้าเราจับถ่านบ่อยๆ
คุ้มถ่านมันคุ้ม
ถ่านมันคมมันจิ เฮ็ดให้ถุงมือขาดแล้วก็เปลืองนะครับเปลี่ยนไว แต่เคยลองใส่แบบหมู่ที่ มีพื้นเป็นยางพารา ถือว่าใส่ได้โดนครับเทียบกับหมู่ที่บ่ได้เคลือบนะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากก็สำคัญนะครับประมาณนี้ครับเอาใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการ ฝุ่นเข้าจมูกนะครับ หน้ากาก ของ ประมาณนี้นะครับ ทรงคือเอเลี่ยนจะน้อยนะครับ <laughs> ครับผมเพราะว่าเฮาหายใจตลอดเวลาต้องใส่ ของแบบนี้เนาะครับ แนะนำผู้ที่เฮ็ดถ่าน ก็แล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใดเนาะครับแต่ของสถานีถ่านที่ใส่ประมาณนี้ครับใส่ ถุงมือ แบบนี้ใส่หน้ากากแบบนี้ แล้วชิ้นต่อไปเป็นแว่นตานะครับเป็นแว่นตากันฝุ่นนะครับอาจารย์พ้นเบิ่งแว่นตาเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับทีนี้ขอบ กันฝุ่นเข่าด้านข้างก็ซอยได้บางส่วนนะครับบ่ถือว่า 100% ก็ยังดีนะครับ อยากให้ save ตัวเจ้าของนะครับ ผู้ที่เฮ็ดถ่านก็ น่าจะ ฮู้ดีนะครับว่าฝุ่นมันหลายถ้าถ่านฝุ่นหลายนี่คือถ่านที่มีคุณภาพนะครับ คืออบได้ดี ถ้าบ่ฝุ่นเนี่ยแสดงว่าถ่านเปียกนะครับ โดยหลักๆของสถานีถ่านประมาณนี้นะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้า ผ้าใบหรือหัวเหล็กก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แนะนำผู้ที่เฮ็ดถ่าน อยากให้ ป้องกันตัวเจ้าของให้หลายที่สุดนะครับ จะได้เฮ็ดถ่านไปได้โดนๆเนาะครับเนาะ บ่อยากให้ ร่างกายสุขภาพเฮา เสื่อมพังเร็วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ วันนี้สถานีถ่านเอาถ่านออก ไปพามาชมเบิ่ง ว่าเฮา มีหยังแหน่ ในการป้องกันตัวเองเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหลังมีอิหยังใหม่ๆแปลกๆ สถานีถ่านสิพา มาเบิ่งมาชมนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ แนะนำแต่เรื่อง เผาถ่านอย่างเดียวนะครับ เรื่องหลายๆเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่เฮาใช้อยู่ซุมื้อก็ ในการป้องกันตัวเจ้าของหยังก็เฮาก็อยาก ถ่ายทอดความรู้ให้ซึ่งกันและกันนะครับ เฮาสิได้ ผู้ที่เผาถ่านหลังๆก็สิได้ มีความรู้ติดโตเนาะครับ ว่ายามเฮาเฮ็ดงานสิใช้จั่งใด เอาอิหยังป้องกันตัวเจ้าของนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้สถานีถ่าน พา ชมเบิ่งการป้องกันการ safety ตัวเจ้าของ ประมาณนี้แหละครับ บ่ได้มีอิหยังมากมายดอก เฮ็ดง่ายๆ สไตล์สถานีถ่านเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ